ที่โดดลงไปแล้ว
มา
เห็นแล้ว
คอเนี่ยวางที่คอเลย
สวยหน่อย
จับจับ
ต้องคนหนึ่งห่มอยู่แล้วคุณกุ้งถ่ายเนาะใช่ป่ะ
ไม่เดี๋ยวก็มาจับก็ได้
เดี๋ยวผักเลยนะไม่เอาบนบนผัก
จับดีๆสิลูกนะ จับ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 เข้าถุงตัวกันเข้าถุงจับตรงนี้
บน
พ่อบอลเนี่ยไหวไหม อย่าเป็นลมนะ
รอดช่องรักแร้ฉันมีรอด
ไม่มาไม่มาตาม
ดอกไม้
เออโปรยโปรยเดี๋ยวไปฝั่งนู้นยืนยืนเดี๋ยวฝั่งนู้นนะผมจะได้ถ่ายเห็นหน้า จะได้เห็นหน้าก็ส่งน้ำฝั่งนู้นก็ได้
ตรงนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โรยดอกไม้ด้วยไหมคะ
โปรยฝั่งนู้นเลยฮะฝั่งนู้นเลยอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมด เร่งหน่อย เวลามีน้อย
ยังเหลือข้างบนเหลือน้ำหอมไว้ด้านบนบ้างนะ
มี
เดี๋ยวหมดก่อน